เราก็กด Z ไปเลย อ่า แล้วกด C นะครับผม นี่ wave สามแล้ว กด C เสร็จปุ๊บกด Z ต่อ skill cooldown เร็วด้วยนะ แล้วก็กด C ต่อได้เลยปุ๊บ นี่ก็ wave ห้าแล้วนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผมเล่คือนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆฟาร์ม หาที่ฟาร์มไวๆกันนะครับผม มีคอมเมนต์กันมาหลาเหลือเกินว่าแบบขอฟาร์มไวๆหน่อยพี่ พี่ขอที่ฟาร์มไวๆหน่อยครับ ฟาร์มยังไงไวๆนะครับพี่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูนะครับผม อ่าเพื่อนๆก็แปลงเป็นตัวบินได้ครับ ตัวอะไรก็บินได้ที่บินได้นะครับ ก็แปลงไปเลยนะ ผมเป็นเจ็ตเลก็บินไปเลย นี่ครับ ก็บินตามผมไปเลยนะ ใครที่อยากฟาร์มไวๆนะครับผมนี่ อ่า เราก็จะเจอภูเขาใช่ไหม แล้วเราก็เลี้ยวขวามานะ ก็คือบินตามผมมานั่นแหละครับ ปุ๊บนี่ก็จะมาตรงนี้เลย เข้ามาข้างในปราสาท แล้วก็จะเจอที่ฟาร์มเลนนะครับผม เพื่อนๆก็กด E ไปเลยนะ นี่ แล้วเราก็จะ warp ไปจุดฟาร์มนะครับ นะครับ เพื่อนๆเข้ามาในดันแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ แปลงร่างเป็น ถ้ามี Swarm Fire ก็ให้แปลงร่างเป็น Swarm Fire หรือ Ultimate Swarm Fire นะครับ ส่วนท่านท่านผู้ชมคนใดที่ไม่มีไม่มี Ultimate Ultimate Trick เนี่ย ก็ให้แปลงร่างเป็น Hip Blast นะ แล้วก็ฟาร์มเอานะครับผม นี่ ส่วน Swarm Fire เนี่ยเป็นเอเลี่ยนที่ฟาร์ม dungeon จบได้ไวที่สุดแล้วนะครับผม ไวกว่า Hip Blast อีกนะครับ ก็มาดูกันว่าไวยังไงนะครับ wave หนึ่งนะครับ ก็ดูปุ๊บเราก็กด Z ไปเลย อ่า แล้วกด C นะครับผม นี่ wave สามแล้ว กด C เสร็จปุ๊บกด Z ต่อ skill cooldown เร็วด้วยนะ แล้วก็กด C ต่อได้เลยปุ๊บ นี่ก็ wave ห้าแล้วนะครับผม อ่าพี่เบิ้มมา พอพี่เบิ้มมาก็เราก็วิ่งมาหลบหลังหินนะครับ อย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็กดไปเลย เฮ้ยโห อันนี้ อันนี้ อันนี้เกินไปหน่อย เกินความคาดหมายไปนิดนึงนะครับ นี่เพื่อนๆก็มาหลบใหม่ แล้วกด skill X skill Z กับ C ไปนะครับผมก็กดไปอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บหาย จบแล้วนะครับผมดัน นี่นะครับผมก็เป็นการฟาร์มเลเวลที่เร็วที่สุดนะครับผม ตอนนี้เลยนะ ถ้าท่านผู้ชมมี Ultimate Trick Ultimate Trick เนี่ยก็แปลงร่างเป็นนี่เลย Ultimate Swarm Fire แล้วก็ฟาร์มดันได้เรื่อยๆนะครับผม ก็หลังจากจบปุ๊บก็แนะนำให้ท่านผู้ชมกดออกแล้วกดเข้าเกมเกมใหม่แล้วก็เข้ามาดันใหม่นะครับ มันจะเร็วกว่านะ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วน Ultimate Alien ทุกตัวที่ผมจะมารีวิวให้นะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วจ้า